ในตอนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับนะข้อจำกัดแล้วก็ข้อต้องห้ามหรือข้อควรระวังนะครับในการใช้นะ Layer Group Component อะไรก็ตามครับในการคิดพื้นที่นะ Area ครับ อะไรบ้างที่มีปัญหานะครับทำให้เราทำไม่ได้หรือเสี่ยงต่อการผิดพลาดนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันแรกเลยนะครับเวลาเราสร้างชิ้นงานขึ้นมาครับ อ่ะ 4,4 นะครับอันเนี้ยสร้างขึ้นมาแล้วแต่เราลืม make group ครับ จากนั้นนะครับเราไปสร้าง layer นะครับไปใช้ info tool นะครับแล้วก็คลิก info tool แล้วก็ไปสร้าง layer ขึ้นมาครับ อ่ะผมเอา layer ขึ้นมาว่าเป็น พื้นที่ S นะครับเป็น S1 กด apply แล้วก็เราก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ย้าย layer ไปอยู่ใน layer S1 นะครับอ่ะเช็คสีดูครับ color by tag หรือเช็คหลอดไฟครับ อ่ะโอเค อันนี้เราตรวจสอบนะได้ละวันนี้คือ layer S1 นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มา กดไปที่ QuickBOQ 2 กดบวกครับ แล้วก็เพิ่มข้อมูลที่มีอยู่ในโมเดลถูกไหมครับ แล้วก็ไปเลือกอะไร tags นะครับ กดไปที่ tags นะ tags แล้วก็เลือก S1 นะครับ S1 จากนั้นมาเลือกที่ area ครับ อ่ะกด apply to report ปึ๊บ นะครับ ปรากฏว่าขึ้นสีเทาครับ ขึ้นสีเทา ขึ้นสีเทา หรือไม่ขึ้นเลยครับ เพราะในกรณีนี้นะครับ บางทีเนี่ยเราไปที่ option นะครับ ตัวเลือก จากนั้นนะครับ เราไปที่ เบ็ดเตล็ด ลืมติ๊กตรงนี้ไว้ครับ show zero quantity row ครับ กดตรงนี้ปุ๊บ apply หลายคนก็บอกว่าโปรแกรมไม่ได้เรื่องเลยมันบั๊กนะ เพราะว่ามันหา area ไม่เจอ จริงๆไม่ใช่ เพราะว่าเรา ไปทำ layer นะครับ ไว้บนชิ้นงานที่ไม่ใช่ group และ component ครับ มันก็เลย ไม่ออกครับ <laughs> ง่ายไหมครับ นี่คือเหตุผลง่ายๆ เอาละ หลายคนบอกเจอปัญหานี้ ก็เลยมาคลิกรัวๆครับ เห็นไหมครับว่าตอนนี้คืออยู่ใน S1 เห็นไหมมันแจ้งเตือนว่าอยู่ใน S1 เนี่ยชิ้นงานนี้อยู่ใน S1 ครับ จากนั้นผมคลิกขวาครับ ออกคำสั่ง make group นี่ไง ตามที่บอกแล้วนี่นะ มัน make group แล้วใช่ไหม กดครับ อัปเดตครับ ไม่ขึ้นอีก ไม่ขึ้นอีกครับ เอ๊ะ ไหนว่ามันต้อง make group แล้วไงนะครับ ปัญหาที่2ครับ คือไป make group ด้านในครับ อย่าลืมนะครับว่า QuickBOQ เนี่ยทำงานกับกรุ๊ปที่อยู่ด้านนอกนะครับ นั่นความหมายคืออะไร ความหมายคือตอนนี้ถ้าเราดูดีๆครับ สังเกตนะครับว่าชิ้นงานของเราชิ้นงานนี้ มันอยู่ใน layer ที่ชื่อว่า untag ครับ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับ เห็นไหมมันขึ้นชื่อว่า untag นั่นความหมายคืออะไร มันไม่ได้อยู่ใน layer ที่ชื่อว่า S1 ครับ กรุ๊ปนี้อยู่ใน layer untag ครับ แต่กลับกันครับ ด้านในครับ เวลาเข้าไปข้างในครับ edit ครับ เห็นไหมครับว่าด้านในเนี่ยมันอยู่ใน layer S1 แล้วก็อยู่ใน layer S1 และอยู่ใน layer S1 ครับ วิธีนี้ครับถือว่าผิดอย่างมากนะครับ หลายคนนะครับ ไปทำแบบนี้นะครับ เอาละแบบนี้ไม่ใช่ครับ เริ่มแรกเลยเราต้องเลือกทั้งหมดครับตรงนี้ จากนั้นย้ายไปอยู่ layer untag ครับ คลิก untag แล้วนะครับ นี่คือ untag นะ จากนั้นค่อยมาด้านนอกครับ เห็นไหม untag ย้ายไปอยู่ layer S1 ครับ แบบนี้แหละครับ คือถูกต้องครับ ถ้าเราคลิกตรงนี้ปุ๊บนะ แล้วมาดูไหมมันอยู่ S1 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 เมื่อได้แล้วครับ เราก็กดอัปเดตได้เลยครับ และตอนนี้เห็นไหมครับ Area ของเราขึ้นมาแล้วครับ 16 ตารางเมตรอ่ะเปิดหลอดไฟดูครับ Easy and fun ไหมครับ ดังนั้นจำให้ดีครับ เราจะต้องสร้างกรุ๊ปขึ้นมาครับ อ่ะ 4, 4 พีพูขึ้นไป 4 เมตร ลบตรงนี้ทิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็คลิกรัวครับ คลิกขวา make component ก็ได้ครับ ตั้งชื่อว่า cube จากนั้นย้าย layer เขาครับ คลิก ย้าย layer ไปอยู่ layer S1 คือจะขึ้นเมื่อกี้ถ้ามันขึ้นมาหาอะไรไม่เจอนะครับ เวลากดครั้งแรกมาเนี่ย เพราะว่ามันไปกดโดน untag ไว้ครับ ให้เรากด delete นะครับ นี่ครับ S1 ผมมาแล้วกดครับ เรียบร้อยเช็คดูสีหลอดไฟ โอเค จากนั้นกด refresh ครับ เอาละนะครับ ปรากฏว่าตอนนี้เรามาดูกันนะ คลิก สังเกตนะครับว่าข้อที่ 3 ครับจำให้ดีนะครับจำให้ดีนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ มันจะอ่าน area นะครับของด้านที่มากที่สุดเสมอ นี่คือ4คูณ4ถูกไหม16 นะครับ มันก็เลยอ่านวิธีการเช็คนะครับ ข้อที่ 3 เนี่ยดูให้ดีนะครับ กดตรงนี้ปุ๊บแล้วกดหลอดไฟนะ เห็นไหมครับว่าโปรแกรมอ่ะมันจะแสดง area ด้านบนครับ เข้าใจไหมครับ หลายคนที่ตรวจตัวเองไม่เป็นนะ บอกว่าทำไมมันพลาด เช็คก่อนครับ หลอดไฟก่อนครับ ใจเย็นๆนะ นิ่งๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลยครับ เช็คก่อนครับ เพราะว่ามันอ่านอะไรครับ มันอ่าน face ใช่ไหมอ่านลบ มันอ่าน face เดียวในกลุ่มครับ และ face นั้นจะมากที่สุดด้วยครับ อ่ะ นี่คือชิ้นงานของเราใช่ไหมครับ เราไปอยู่ที่ S1 นะครับ อ่ะ กดอัปเดตครับ เฮ้ยทำไมมันอ่านไม่ตรง ใจเย็นๆครับ ดู area ที่มันอ่านครับ มันอ่าน face ด้านที่นะครับมากที่สุดอันเดียวนะครับ นั้นจำให้ดีนะครับ กรุ๊ปมันจะอ่านมากที่สุดอันเดียว เข้าใจไหมครับทุกคน สรุปนะ มันจะอ่านด้านที่มากที่สุดอันเดียวครับ อันนี้สำคัญมากๆนั้น ข้อที่1นะครับจำให้ดีนะครับ1ก็คือต้อง make group ก่อน ถ้าไม่ make group ทำงานไม่ได้ครับ 2 คืออะไร 2 คือต้องใช้ layer นะครับที่อยู่ด้านนอกเท่านั้นห้ามเข้าไปด้านใน นะครับ แล้ว 3 ครับ จะต้องนะครับรู้ว่าการถอดพื้นที่เนี่ยจะต้องใช้ face อันเดียว ดังนั้นเองจะใช้ face รวมไม่ได้ดังนั้น1กรุ๊ปมันจะอ่าน face เดียวครับ ถ้ามีหลาย face ต้องระวังให้ดีครับ และนี่คือข้อจำกัดนะอ่ะต่อไปครับ หลายคนพยายามทำแบบนี้ครับ ข้อที่ 4 ครับอันนี้สำคัญมากนะ หลายคนพยายามที่จะ make group make นะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ make group make group แล้วก็ make group แบบนี้ครับ แล้วเมื่อ make group แล้วครับ เลือกทั้งหมดครับ แล้วย้ายไปอยู่ S1 นะครับ ถ้าเรากดอัปเดตครับ ในกรณีนี้เห็นไหมครับ ถ้าเราเป็นแยกกรุ๊ปแยกกันนะครับ มันจะอ่าน area ทั้งหมดครับ อย่างนี้ถูกต้องนะครับ อ่านสีเขียวถูกต้องนะครับ แต่แบบนี้ครับ หลายคนนะครับเดี๋ยวผมย้ายไปอยู่ untag ก่อน หลายคนทำแบบนี้ครับ กรุ๊ปรวมครับ make group แล้วทั้งหมดครับ ไปอยู่ใน layer S1 เข้าใจไหมครับ คือ make group ซ้อนกรุ๊ปครับ กดอัปเดตครับ เห็นไหมครับ สุดท้ายมันก็จะอ่าน layer ตัวเดียวเสมอเหมือนกัน ดังนั้นเองจำให้ดีนะครับว่าถ้าต้องการวัดพื้นที่ครับ ห้ามใช้หลักการกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปเด็ดขาด ถ้าเจอแบบนี้ครับกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปครับผมเอาอันนี้ไป untag ก่อนนะ ถ้าเราเจอพื้นที่นะครับที่เป็นกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปครับ ห้ามกรุ๊ปด้านนอกครับ ให้เราเข้าไปด้านในครับ แล้วกรุ๊ปด้านในเนี่ยให้มันเป็นตัวสุดท้ายครับ เป็นกรุ๊ปตัวสุดท้าย ไม่งั้นนะครับ มันจะอ่านไม่ได้ครับอ่ะเข้าไปข้างในกรุ๊ปนี้ครับ แล้วก็ย้าย layer ด้านนี้ครับ ไปอยู่ S1 จะได้ออกมานอกกรุ๊ปครับ แล้วก็อัปเดตครับ เห็นไหมครับว่า Area มันจะอ่านทั้งหมดเลย ดังนั้นเองระวังให้ดีนะสำคัญนะ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ต้องระวังให้ดี ใช้กับทั้งปริมาตรทั้งความยาวทั้งหมดเลยครับ ห้ามนะครับกรุ๊ปซ้อนกรุ๊ปแล้วไปทำคิดราคาที่กรุ๊ปนอกสุดนะครับ มันเสี่ยงและอันตรายนะครับ แล้วก็เราไม่รองรับด้วยนะครับ ให้เป็นกรุ๊ปหลักกรุ๊ปเดียวนะครับ และนี่คือ basic นะครับ พื้นฐานง่ายๆที่เราต้องระวังให้ดีนะครับนะจำให้ดีนะครับ